สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แดดแรงมาก นอกจากแดดแรงไม่พอนะคะ แบบว่าต้นไม้ก็แบบว่าโดนแดดก็เหี่ยวๆด้วย แล้ววันนี้เราก็แบบว่า เนาะ รกไปหมดนะคะเพื่อนๆ รกไปหมด รกไปหมดเลยนะคะ ดู ไอ้นี่สวนหรือว่าป่าดงดิบเนาะ ป่าดงดิบชัดๆ ดูนะคะ วันนี้เราก็มีคุณลุง มาตัดหญ้าให้ แต่ว่าลุงเขามาตัดให้วัวเนาะ เขาก็แบบว่าไม่ได้ตัดทั้งหมดนะ จะจ้างตัดทั้งหมดก็ ไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหน จริงๆแล้วอ่ะมันต้องเอาหญ้าออกรอบโคนน่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องใส่ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดนะคะ แล้วทีนี้เก่งอ่ะเอาตรงๆ เก่งไม่มีปัญญาตัด เก่งไม่มีปัญญา เพราะว่ามันแบบว่ามันรกมากหน้าฝนอะ เพราะว่าที่บ้านสวนเนี้ยค่ะ เราใส่ระบบน้ำไง แล้วทีนี้พอน้ำมันโดนหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ หญ้ามันก็ขึ้นเร็วเนาะ ขึ้นเร็ว มาก ขึ้นเร็วไม่พอนะ รกไปหมดเลยนะ แล้วมันก็มองไม่เห็นรอบโคนอย่างน้องฝรั่งเงี้ยค่ะ เนี่ยรอบโคนเนี่ยค่ะ จริงๆต้องใส่ปุ๋ยแล้ว เก่งต้องเอาปุ๋ยมา เพราะว่าเก่งสั่งปุ๋ยมาเรียบร้อยแล้ว ต้องใส่ปุ๋ยรอบโคนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องเนี่ย เฟิร์นหงมี่นะคะ เฟิร์นหงมี่นี่ที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยกัน แล้วทีนี้มันแบบว่า รอบโคนมันเต็มไปด้วยหญ้าไง มันเต็มไปด้วยหญ้ามันต้องเอาหญ้าออกก่อนอะพอหญ้าออกเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาใส่กันอะแต่ว่าทีนี้เก่งก็ต้องมานั่งดูก่อนนะคะว่า หญ้าที่มันรกๆเนี่ย เราจะมีวิธีไหนได้บ้าง หรือว่าลุงเขาจะมา มีเวลาไหมเราต้องเจรจากับลุงอีกทีหนึ่ง เจรจาลุงคุณลุงอีกทีหนึ่งว่าลุงแกจะว่างไหม เนี่ย รอบโคนพวกเนี้ยค่ะ ให้ลุงเขาจัดการหญ้ารอบโคนอย่างเงี้ย เดี๋ยวมีการเจรจาต่อรองดูก่อน ว่าลุงเขาจะพอสละเวลามาได้ไหม แล้วเดี๋ยวถ้าลุงเขาเอาหญ้าออกรอบโคนให้เก่งเก่งก็จะได้เอาปุ๋ยเม็ดเนี่ยไล่ใส่รอบโคนให้ ว่าเอาเฉพาะรอบโคนมานะรอบโคนเฉพาะต้นฝรั่งเงี้ยต้นทุเรียนเงี้ยต้นทุเรียนไม่ต้องก็ได้กลัวโดนรากเพราะว่ารากมันลอยเนาะถ้าโดนรากแล้วเดี๋ยวไปตัดโดนรากมันเดี๋ยวมันตายมันจะยุ่งนะเอาเฉพาะฝรั่งอย่างเดียวก็ได้แดดมันแรงมาก ให้น้ำให้ตอนเย็นเนาะแล้วก็ เก่งให้คนเดียว เก่งก็เวิร์นเนาะเวิร์นเพื่อนๆนี่ อันนี้ฝรั่ง ค่ะ อันนี้ทุเรียน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ พอแดดร่มๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาให้น้ำกันวันนี้ เราก็มาเดินดูก่อนเนาะว่า เป็นยังไงกันบ้างที่ห่อไว้นะคะ แดดมันเปรี้ยงเลยแหละ แดดแรงมากเลย แล้วนี้ฝรั่งที่ห่อไว้เนี่ย บางลูกเนี่ยค่ะ ต้นมันไม่แข็งแรงไง ต้นมันยังเล็กอยู่อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยค่ะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาตอนเดี๋ยวเราจะมา เด็ดไปตอนเย็นแล้วไปดูทดสอบนะ ทดสอบดูสีมัน อันนี้น้องฝรั่งนะหงจวนสือซึ่งไปเปิดแปลงใหม่นะคะ3 เดือนก็ออกลูกแล้วค่ะ อันนี้เป็นแปลงนะหงจวนสือ ซึ่งเก่งลงไว้ได้3 เดือนเห็นไหมออกลูกเยอะ แล้วห่อแล้วนะ เก่งเอาไว้ต้นหนึ่งก็ประมาณ3-4ลูกนะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่เห็นไหม สลับอะค่ะ ขั้นกลางระหว่างทุเรียน เพราะว่าการปลูกทุเรียนต้องใช้ระยะพื้นที่ห่าง แล้วทีนี้ในระหว่างพื้นที่เงี้ยเราก็เลยเอาฝรั่งนะมาเป็นพืชพี่เลี้ยงเอามาแทรกๆไว้นะคะ แดดมันก็จะแรงๆนิดหนึ่งนี่ลุงเขามาตัดหญ้าให้วัว แล้วก็ว่าจะตัดรอบโคนฝรั่งใส่ปุ๋ย ก็เก่งก็คนเดียวเนาะ วันนี้นะ ที่บ้านสวนเก่งอะค่ะ เก่งก็ใช้วิธีแบบว่า ยังหาคนที่แบบว่า มาตัดหญ้าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแดดแรงแรง พอฝนตกก็ตกนิดๆหน่อยๆ ตกก็ไม่ทันแบบว่าตกเยอะนะมันก็ไม่ค่อยแบบว่าน้ำมันก็แบบ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นยังไงก็ไม่รู้ฟ้าฝนโอ้ยอธิบายยากมากนะเรื่องของธรรมชาติแต่ในเรื่องของระบบเราอะเราก็ต้องทำระบบให้ดีไม่ว่าจะเป็น ระบบน้ำระบบใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามเนาะแล้วเก่งยังไม่มีแบบว่าคนงานที่สวนไง เพราะว่าผลไม้มันก็เพิ่งจะออกปีนี้เป็นปีแรกไงแต่ว่าเดี๋ยวเก่งก็ต้องลองทาบทามดูว่าพวกคุณลุงที่เขามาตัดหญ้าเนี่ยถ้าเราจะจ้างตัดรอบโคนแล้วเดี๋ยวก็เอาปุ๋ยเข้าใส่รอบๆโคนอะไรอย่างนี้ว่ามันจะเป็นไปได้แค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับการเจรจาและต่อรองวันนี้เกษตรอินทรีย์ที่สวนผสมผลไม้เรานะคะช่วงบ่ายเราก็มาเดิน survey ก่อน เราก็มาเดิน survey ก่อนนะมาเดิน survey ก่อนนี่น้องทุเรียนน้องกระท่อมนะคะ น้องกระท่อมน้องฝรั่งนะคะหงเป่าสือรกไปหมดเลย แล้วก็แดดก็แรงมากเลยนะคะโอเค อ่ะเดี๋ยวดูสิ ลุงเขามาตัดแล้วเขาจะมาตัดวันไหนอีกเดี๋ยวเราไปถามกันดูสิ ลุงมาตัดแล้วลุงมาตัดวันไหนอีกอะคะ ลุงมาตัดวันไหนอีก
มันแน่ครับผมเย็นกับมาตัดอยู่
กะ พรุ่งตอนเย็นกะตอนแรง
ตอนเย็น
แล้วตอนวันไปไหน
ดูงัวนะดูงัวมัวไม่มีใครดู
เออ เอ้ย มาตัดเขาเลี้ยงวัวเนาะเขาก็มาเอาหญ้าให้วัว เอาตามนั้นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นวันๆไปเนาะ ลุงเนาะ ว่าเป็นวันๆไปเนาะ หญ้าก็รกไปหมดเลยโอเค เดี๋ยวค่อยลองดูเนาะหาวิธีบริหารจัดการ โอเคค่ะ เพื่อนๆผ่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนด้วยสวนผสมผลไม้ยืนต้นโอ้ย my god ร้อนมากฝนไม่ตกก็แดดร้อนไปแล้วนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ